วันนี้นะคะก็จะพาไปดูเครื่องมือนะคะที่ใช้สำหรับการส่องกล้องนะคะ มาทำความรู้จักเครื่องมือตัวแรกกันเลยนะคะ กล้องตัวนี้นะคะจะชื่อว่ากล้องสำหรับส่องระบบทางเดินอาหารส่วนต้นหรือกระเพาะอาหาร เจ้ากล้องตัวนี้นะคะ ขนาดของลำกล้องจะประมาณแค่ ศูนย์จุดห้า เซนติเมตรนะคะ ถ้ามองให้เห็นภาพง่ายๆคือเล็กกว่าหลอดชานมไข่มุกที่เรากินน้ำกันทุกวันนี้ค่ะ มาที่เครื่องมือตัวที่สองกันนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นกล้องที่ใช้สำหรับส่องลำไส้ใหญ่นะคะ มาที่เครื่องมือชนิดที่สามกันนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นกล้องที่ใช้ส่องดูระบบทางเดินน้ำดีและตับอ่อน หรือที่ศัพท์ทางการแพทย์ของเราเรียกว่ากล้องสำหรับทำ อี อาร์ ซี พี ค่ะ
นี่แหละค่ะเครื่องมือส่องกล้องเทคโนโลยีทางการแพทย์ของศูนย์ระบบทางเดินอาหารและตับ เพื่อที่จะให้คนไข้ได้ทำความรู้จักและไม่ต้องกลัวเกี่ยวกับการส่องกล้องอีกต่อไปค่ะ